เพราะว่าจีบิลไม่ยอมแพ้และไม่ยึดติดกับการต้องใช้พลังของตัวเองอย่างเดียวในการชนะ จีบิลเข้าสู้กับดราโกเนียห้ารอบเพื่อไขปริศนาความลับความสามารถของดราโกเนีย ยอมอ่านหนังสือจากเผ่าเอลที่ตัวเองมองว่าเป็นแค่หญ้า เพื่อสร้างพลังในการทะลวงเกล็ด ใช้อุปกรณ์ของดรอปและกระดูกของดราโกเนียที่เคยเอาชนะได้ จนเอาชนะดราโกเนียตัวนี้ได้ด้วยตัวคนเดียว และสิ่งสำคัญคือ โชคดีที่ได้เจอกับดราโกเนียที่ไม่คิดจะกำจัดจีบิลทิ้งตั้งแต่เจอกันครั้งแรกด้วยครับ นี่เป็นรายงานสาเหตุที่จีบิลปราบดราโกเนียได้ ในโลกดิสบอร์ดนั้นได้จัดลำดับเผ่าพันธุ์ตามระดับพลังวิญญาณโดยเทโตเทพเจ้าสูงสุด เผ่าดราโกเนียอยู่ในลำดับที่สี่ ส่วนฟูเกลนั้นอยู่ในลำดับที่หก ดราโกเนียมีจุดเด่นที่เกล็ด ตามคำบอกเล่าของดอฟ เกล็ดดราโกเนียหนึ่งเกล็ดเทียบเท่าได้กับนักรบ หนึ่งพัน คน เมื่อรวมกับเลือดเนื้อและกระดูก การจะตัดขาดได้ต้องใช้ฟูเกลจำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตน ในการรวมพลังตัดให้ขาด แล้วทำไมจีบิลที่เป็นฟูเกลเพียงตนเดียว ถึงสามารถเอาชนะดราโกเนียด้วยตัวคนเดียวได้ ขอเริ่มต้นจากการเจอกันของทั้งสองตนนี้ก่อนครับ ช่วงหนึ่งของสงคราม จีบิลอยู่ในวงพูดคุยของเหล่าฟูเกล ในบทสนทนานั้นเกี่ยวกับแฟนทัสมาผิดปกติที่เรียกตัวเองว่าราชาปีศาจ สร้างจตุรเทพเดโมเนียขึ้นมา และเป่าประกาศว่าจตุรเทพเดโมเนียที่ตัวเองสร้างสามารถเอาชนะฟูเกลได้ นั่นจึงทำให้จีบิลที่ได้ยินประโยคนั้น ใช้ชิปวาร์ปไปที่ดินแดนของราชาปีศาจ จัดการเดโมเนียทุกตนที่เจอ จนได้เจอกับเหล่าจตุรเทพที่ว่า และจีบิลก็จัดการมันจนหมด ระหว่างที่หิ้วหัวจตุรเทพพวกนั้น แล้วกำลังเบื่อๆหาพวกจตุรเทพที่เหลือต่อ ก็ได้บังเอิญเจอกับดราโกเนียที่ว่าบินผ่านไปในสายตา ดราโกเนียนั้นเป็นดราโกเนียสีขาว แสดงถึงการเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของเดกินเรฟ มังกรนักปราชญ์ เป็นฝั่งดราโกเนียที่เลือกจะไม่ยุ่งกับสงคราม สำหรับจีบิลแล้ว ดราโกเนียที่ไม่โผล่เลยในสงคราม เป็นสิ่งที่หายากมาก หลังจากที่เบื่อๆกับการกวาดล้างเดโมเนีย จึงได้พุ่งเข้าไปหาดราโกเนียสีขาวนั้น เพื่อหวังจัดการเอาหัวของมันมาสะสม แต่จีบิลกลับบินไม่ถึงตัวดราโกเนียสีขาวนั่น เพราะว่าดราโกเนียนั้นไม่ใช้การบิน ก็คือไม่ได้ใช้การบิน แต่ใช้การเคลื่อนที่โดยทิ้งอากาศไว้เบื้องหลัง ตามความเข้าใจของผมคงจะประมาณว่า สมมุติเราจะบินตามดราโกเนียใช้เวลา สาม วินาที ดราโกเนียจะทิ้งห้วงอากาศช่วงสองวินาทีไว้ที่หลังก่อนจะถึงตัวดราโกเนีย ทำให้ไม่ว่าไล่ตามเร็วแค่ไหน จีบิลจะถูกบังคับให้อยู่ในช่วงสองวินาทีเสมอ จีบิลรู้ว่าไล่ตามยังไงก็ไม่ทันแน่ๆ จึงได้ใช้วิธีเรียกให้ดราโกเนียตัวนั้นหยุด ดราโกเนียหยุด พร้อมกับใช้ภาษามังกรว่า จะลืมการเสียมารยาทเมื่อกี้ แล้วจงหายไปซะ มันคือพลังของดราโกเนียสีขาวที่เรียกว่าภาษาวิญญาณมังกร เป็นพลังในการรู้ภาษาดั้งเดิมของสรรพสิ่งรอบตัว และบังคับให้สิ่งนั้นเป็นไปตามที่ดราโกเนียพูด การจะป้องกันได้ต้องใช้พลังวิญญาณที่มากกว่าในการหักล้าง จีบิลจึงเค้นพลังวิญญาณที่มากกว่าปกคลุมตัวเอง เพื่อไม่ให้โดนพลังของดราโกเนียลบหายไป จีบิลรอดมาได้ แต่ก็อยู่ในสภาพบาดแผลเต็มตัว ดราโกเนียสีขาวตัวนั้น แปลกใจที่จีบิลรอดจากการโจมตีเมื่อกี้ แถมมาเพียงแค่ตนเดียว เลยยอมที่จะคุยด้วย นึกว่ามีธุระอื่นไม่ใช่มาสู้ จีบิลก็เลือกที่จะพูดธุระตรงๆของตัวเองออกมาว่า ไอ้สายตาที่มองจากฟ้าลงมา เดี๋ยวจะทำให้จมลงไปในดินเอง ในฐานะของสะสมหายาก ยังไงหัวนั่นก็จะต้องเอาไปประดับห้องให้ได้ ดราโกเนียทึ่งในความห้าวของจีบิล แม้จะถามย้ำว่าคิดจริงๆหรือว่าแค่ตนเดียวจะจัดการตัวเองได้ แต่จีบิลก็ยังยืนยันว่าจะจัดการได้แน่นอน พร้อมกับรวมพลังใช้ธาตุทลายสวรรค์ใส่ดราโกเนียสีขาว ดราโกเนียสีขาวใช้คำพูดว่าจงแตกสลาย ทำให้ทลายสวรรค์ที่จีบิลยิงมาหายไป ดราโกเนียสีขาวเลือกที่จะจากไปไม่ทำอะไรจีบิลต่อ โดยทิ้งคำพูดว่าหากอยากสู้กันอีกเมื่อไหร่ก็ให้มาได้เลย จีบิลที่บาดเจ็บแถมเพิ่งใช้พลังหมดตัวไปกับทลายสวรรค์ก็ได้แต่นอนอยู่กับพื้น จนในที่สุดอัสริลรุ่นพี่ฟูเกลก็มาตามหา แล้วพาตัวจีบิลกลับไปรักษา ผ่านไปเจ็ดปี จีบิลเข้าเครื่องรักษาตัวของฟูเกลจนหายดี ก็พยายามหาวิธีที่จะไปสู้กับดราโกเนียสีขาวตัวนั้นอีกครั้ง แม้ว่าจะโดนทั้งรุ่นพี่อัสดิลห้าม หรือเพื่อนของรุ่นพี่ดาฟิลตำหนิว่า ห้าวจัง จะทำลายสถิติใหม่ที่ว่าจะปราบมังกร ไม่ต้องใช้ฟูเกล ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตนแล้วเหรอ แล้วดาฟิลก็เล่าถึงการใช้ทลายสวรรค์ท่าที่แรงที่สุดของฟูเกล ทำให้เกล็ดของดราโกเนียหลุดได้หนึ่งเกล็ด ก็ถือว่าเก่งแล้ว จีบิลสายห้าว ก็เลยตั้งคำถามกลับ ถ้าเกล็ดมันจะเจ๋งขนาดนั้น ทำไมที่ผ่านมาเราถึงโค่นมันได้ล่ะ จำนวนฟูเกลที่ใช้จัดการ ไม่มีทางเทียบเท่ากับจำนวนเกล็ดที่ปกป้องตัวดราโกเนียอยู่แน่ เรื่องนี้แม้แต่อัสดิลหรือราฟิลก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าถ้าฟูเกลรวมพลังกันในจำนวนที่กำหนด จะสามารถโจมตีดราโกเนียให้บาดเจ็บได้ ดาฟิลยอมเข้าใจ แล้วบอกให้จีบิลทำตามใจได้เลย มีเพียงแค่อัสดิลที่ไม่ยอม จะพยายามให้จีบิลหยุดทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ แต่ก็โดนจีบิลใช้หัวเดโมเนียที่เพิ่งจัดการมา เป็นสินบนให้ฟูเกลตนอื่นจับตัวอัสดิลเอาไว้ เวลาผ่านไป จีบิลได้สู้กับดราโกเนียสีขาวถึงห้าครั้ง อยู่ในสภาพเดียวกับตอนสู้ครั้งแรกทุกรอบ อัสดิลไม่อยากให้จีบิลน้องรักไปสู้กับดราโกเนียอีกแล้ว เพราะถ้าเกิดดราโกเนียมันเบื่อแล้วเอาจริงเมื่อไหร่ จีบิลไม่รอดแน่นอน เลยใช้สิทธิ์การเป็นหัวหน้า ประกาศกฎว่าห้ามฟูเกลต่อสู้กับดราโกเนียเพียงลำพัง แต่ทางจีบิลเองทุกครั้งที่ต่อสู้กับดราโกเนียสีขาวก็เก็บข้อมูลไปด้วย จีบิลเคยใช้ทลายสวรรค์ในสภาพสมบูรณ์ ถอดเกล็ดดราโกเนียได้หลายเกล็ด ทว่าเกล็ดเหล่านั้นก็ฟื้นฟูกลับมาเป็นเหมือนเดิมในพริบตา ตอนแรกจีบิลคิดว่าเป็นพลังย้อนเวลา แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ต่อให้รวมฟูเกลสู้สักกี่ตนก็ไม่มีทางชนะหรอก แล้วที่ผ่านมาชนะได้ไง หลังจากที่ฟื้นฟูจนหายดี จีบิลก็ออกไปบินเล่นแก้เครียด แล้วบังเอิญโดนเวทมนต์ขัดขวางการบิน จนจีบิลตกหัวโขกกับพื้น ด้วยความโมโห เลยยิงทลายสวรรค์ใส่จุดเวทมนต์ขัดขวางการบิน ไม่รู้จะทำไงต่อ ก็เลยลองหาเอาหนังสือของเอลที่สนใจ ระหว่างที่หาเลือกหนังสืออยู่นั้น จีบิลก็โดนเอลเข้ามาโจมตี จีบิลบาดเจ็บเป็นรูด้วยเวทมนต์หลายชั้นของเหล่าเอลที่มาปกป้องถิ่นตัวเอง เอลนั้นใช้การประสานเวทมนต์หลายชนิดเพื่อเพิ่มอานุภาพการโจมตี แต่จีบิลก็เอาคืนเอลเหล่านั้นทีเดียวหาย พอได้หนังสือจนพอใจก็กลับ หลังจากรักษาตัวเสร็จ จีบิลเริ่มศึกษาหนังสือที่ได้มาจากเอล ตอนแรกก็อ่านภาษาเอลไม่ออก ต้องใช้เวลาอยู่สองปีกว่าจะอ่านได้ จนจีบิลเจอหนังสือที่เขียนโดยอัจฉริยะของเผ่าเอล เกี่ยวกับการควบคุมห้วงเวลาที่ปิด จีบิลเลยลองเอามาดัดแปลงใช้ดู พอได้ไอเดียเพิ่มก็ไปขโมยแท่งเหล็กมาจากดอฟ แล้วเอามาทดลองใช้กับกระดูกของดราโกเนียที่เคยเอาชนะมาได้ การทดลองสำเร็จทำให้ตอนนี้จีบิลพร้อมที่จะไปสู้กับดราโกเนียอีกครั้งแล้ว อาร์ชดิลก็เตือนว่าประกาศกฎห้ามแล้วนะ แต่จีบิลฟังที่ไหน อาสดิลเลยตั้งใจจะใช้กำลังทำให้จีบิลบาดเจ็บจนขยับไม่ได้ ทางจีบิลเลยโจมตีสวนกลับ อาสดิลโดนการโจมตีนั้นจนกระเด็นติดกำแพง แม้ท่าทางของจีบิลจะดูน่าเกรงขาม แต่ในสายตาของอาสดิล การแสดงพลังของจีบิลนั้นยังไม่ถึงครึ่งของพลังตัวเองด้วยซ้ำ จะปล่อยไปให้ดราโกเนียจัดการหรือตัวเองจัดการดี สุดท้ายอาสดิลก็เลือกที่จะยอมปล่อยจีบิลไปสู้กับดราโกเนีย เพราะทำใจทำลายสิ่งที่เจ้านายตัวเองสร้างไม่ลง ตอนนั้นเองที่อันทอส โอเดอุสของฟูเกล บอกให้อาสดิลสู้กับจีบิลแบบเอาจริง เพราะสำหรับฟูเกลที่ถือกำเนิดมาจากเทพสงคราม การยอมแพ้โดยที่ไม่สู้ถือว่าเสียศักดิ์ศรีมาก สรุป จีบิลชนะอาสดิลได้ด้วยเทคนิคที่ใช้ในการปราบดราโกเนีย หลังจากฟื้นฟูหลังการต่อสู้กับอาสลิลเสร็จ จีบิลก็มาเจอกับดราโกเนียสีขาวนั้นอีกครั้ง ดราโกเนียสีขาวใช้ภาษาวิญญาณมังกรเช่นเดิม โจมตีด้วยคำว่าจงระเบิด จีบิลที่รับมือท่านี้มาแล้วห้าครั้ง ก็เข้าใจหลักการของการโจมตีนี้ จีบิลป้องกันโดยการเคลื่อนย้ายมิติเวลาในเสี้ยววินาที หลังจากนั้นก็มีการโจมตีด้วยหางของดราโกเนียพุ่งเข้ามาต่อ จีบิลใช้ห้วงเวลาที่หยุดในการรับมือ ดราโกเนียนั้นมีพลังในการบิดเบี้ยวมิติเวลารอบๆตัว การจะสู้ดราโกเนียได้จำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับการบิดเบี้ยวของมิติเวลาให้ได้ซะก่อน ซึ่งพอจีบิลปรับตัวได้ การโจมตีของดราโกเนียก็ทำอะไรจีบิลไม่ได้อีก แต่สำหรับดราโกเนียที่มองดูจีบิลทำแบบนั้น มันก็เป็นเพียงการป้องกันตัวสุดชีวิต ซึ่งถ้าจีบิลโจมตีสวนกลับไม่ได้ ก็จะต้องถูกดราโกเนียโจมตีโดนเข้าสักทีหนึ่งอยู่ดี ทางด้านจีบิลก็พูดถึงข้อมูลอีกอย่าง นั่นก็คือดราโกเนียมีตัวตนผ่านช่วงเวลาจำนวนมากสินะ ดราโกเนียมีตัวตนทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ดราโกเนียตกใจกับการที่จีบิลรู้ถึงขนาดนั้น เพราะตัวตนที่อยู่ได้แค่ช่วงเวลาปัจจุบัน ไม่มีทางจะรับรู้ตัวตนหลายมิติเวลาของดราโกเนียได้ สาเหตุที่ว่าทำไมการโจมตีของจีบิลที่โจมตีไปแล้ว ดราโกเนียถึงได้ฟื้นฟูกลับมาได้ในพริบตา ตามความเข้าใจของผม ทันทีที่ดราโกเนียรับความเสียหายจากจีบิลในปัจจุบัน ดราโกเนียสามารถดึงเอาตัวตนมิติเวลาในอนาคตหรือว่าอดีตที่ไม่โดนการโจมตีมาทับซ้อนกับปัจจุบัน ทำให้บาดแผลที่ถูกโจมตีหายไป ชื่อความสามารถนั้นก็คือ Diffusion World หรือแปลว่าห้วงเวลาที่ถูกรวมนั่นเอง ดราโกเนียถามจีบิลว่ารู้ได้อย่างไร จีบิลก็ยิ้ม เพราะการที่ดราโกเนียถามแบบนั้นมันคือสิ่งที่ยืนยันว่าจีบิลเดาถูก จีบิลที่ยังไม่โจมตีกลับก็เพราะได้เตรียมแผนการไว้ และเมื่อดูจากสีหน้าของดราโกเนียและคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเดานั้นถูกต้อง ตอนนี้มันก็ถึงเวลาที่จะต้องใช้มันแล้ว เริ่มจากการบินข้ามผ่านห้วงเวลาไปที่ด้านหลังของดราโกเนีย ใช้แท่งเหล็กคล้ายปืนของดอฟจ่อเข้าไปที่เกล็ด ใช้ดูอัลแคสซึ่งเป็นท่าของเอลฟ์ที่สามารถสร้างพลังวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ได้ โดยใช้พลังวิญญาณจำนวนน้อยนิดหากเขียนสูตรเวทมนต์ได้ถูกต้อง จากนั้นก็ใส่มันลงไปในแท่งเหล็กคล้ายปืนของดอฟ ปืนนั้นเป็นปืนของดอฟที่มาจากปืนหลักของยานรบกริส สามารถใช้ทะลวงบาเดียของเอลฟ์ได้ เมื่อรับพลังวิญญาณจำนวนมากเข้าไป วงจรเวทในตัวปืนจะบีบอัดพลังวิญญาณให้คมและบาง เพื่อใช้ในการเจาะทะลวง ทำให้มีเกล็ดมังกรหลายเกล็ดหายไปจากการโจมตีนี้ จากนั้นก็นำกระดูกของดราโกเนียใส่เข้าไปในปืนที่กำลังละลาย เพราะรับพลังวิญญาณมหาศาลไม่ไหว แล้วจีบิลก็ใช้ทลายสวรรค์แบบสุดตัวยิงซ้ำเข้าไป โดยใช้กระดูกของดราโกเนียเป็นเหมือนกระสุน ปกติดราโกเนียจะฟื้นฟูตัวเองด้วย Defashion World แต่เพราะการโจมตีของจีบิลที่ใช้กระดูกของดราโกเนียใส่เข้ามาด้วย มันเป็นเหมือนสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในตัวของดราโกเนีย ทำให้ไม่สามารถดึงตัวตนในอดีตหรืออนาคตมาทับซ้อนเพื่อรักษาบาดแผลได้ แม้จะสามารถหยุดการรักษาของดราโกเนียได้แล้ว แต่ตัวจีบิลเองก็ใช้พลังงานไปจนหมดกับทลายสวรรค์จนตัวหดเล็กลง จีบิลจึงได้ใช้ท่าใหม่ที่คิดค้นขึ้น ชื่อว่าทะลวงสังหาร เป็นการใช้สูตรเวทมนต์ของเอลฟ์เขียนทับแกนกลางของตัวเอง เปลี่ยนมันให้กลายเป็นแสงกระจัดกระจายจำนวนมาก แล้วพุ่งลงไปในปากแผลของดราโกเนียที่เปิดอยู่ การทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับการใช้ตัวเองเป็นระเบิดพลีชีพ แล้วมอบทิศทางไปยังปากแผลดราโกเนีย เมื่อดราโกเนียรับพลังจำนวนมากเข้ามาข้างใน พลังจะส่งผลไปถึงตัวตนอื่นๆในมิติของดราโกเนีย แล้วการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในทุกมิตินั้นจะส่งต่อกันไปมาจนเกิดการทวีคูณไปเรื่อยๆ จากนั้นดราโกเนียก็จะรับพลังงานที่มากขึ้นเรื่อยๆในทุกมิติไม่ไหว ก็จะระเบิดตัวเองไปในที่สุด นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมฟูเกลไปกัน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ตน ถึงสามารถโค่นดราโกเนียลงได้ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงพริบตาเดียว ทำให้ดราโกเนียสีขาวนั้นป้องกันไม่ทัน การต่อสู้จบลง จีบิลอยู่ในสภาพกระดิกตัวยังยาก สาเหตุที่จีบิลยังไม่ตาย เพราะว่าการเขียนสูตรเวทมนต์ยังไม่สมบูรณ์ เพราะจีบิลเพิ่งเรียนรู้ได้ไม่นาน การระเบิดตัวตายเลยไม่สำเร็จ แต่มันก็มีพลังมากพอที่จะระเบิดดราโกเนียสีขาวนั้นลงได้ ดราโกเนียสีขาวตนนั้นชื่อ รีเฮเกอเต้ ที่แปลได้ว่าแสงสว่างแสนไกล เป็นหนึ่งในผู้ติดตามของโซริลเดกินเรฟ ส่วนสาเหตุที่ทำไมรีเฮเกอเต้นั้นถึงไม่จัดการจีบิลตั้งแต่ทีแรก ก็อาจจะมีหลายสาเหตุ แต่ที่ผมเดาคือ ตัวรีเกเฮอเต้นั้นแปลกใจ ที่ฟูเกลตนเดียวจะมาท้าสู้กับดราโกเนีย แถมไม่ตายจากการโจมตีครั้งแรกของตัวเอง เลยอยากจะเก็บฟูเกลตนนั้นไว้ เพื่อให้มาท้าสู้กับตัวเองไปเรื่อยๆ เป็นความสนุกที่ได้เจอตัวตนที่อ่อนแอกว่า แต่ก็ยังพยายามจะเอาชนะตัวเองให้ได้ หรือว่าตัวรูเกเฮเต้เองมองเห็นอนาคตที่ตัวเองจะถูกจัดการโดยฟูเกลตนหนึ่งแล้ว เลยยอมรับและสนุกกับช่วงเวลาที่เหลืออย่างเต็มที่ เพราะแม้แต่ชูริวฮาทิเรฟ ราชาของเผ่าดราโกเนีย ถึงจะเห็นอนาคตว่าตัวเองจะต้องต่อสู้แพ้กับอันสทอสและถูกกำจัด ก็เลือกที่จะไปต่อสู้อย่างตรงไปตรงมาและสนุกกับช่วงเวลานั้น จะเห็นได้ว่าดีเกเฮอร์เต้เวลากำลังจะตายนั้นก็ยังยิ้มอยู่ และพูดกับจีบิลราวกับว่าตัวเองนั้นหมดหน้าที่แล้ว เนื้อหาส่วนนี้อยู่ใน No Game No Life Practical War Game บท High Card or Red ครึ่งแรกกับครึ่งหลัง ของสำนักพิมพ์ เอ พลัส หากมีตรงส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจ ผมช่วยแถแทดแทดแทดให้เข้าใจได้ครับ จบการรายงาน สาเหตุที่จีบิลปราบดราโกเนียแล้วครับ Kanata Moru